หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย หุ้นตัวแรกในวันนี้นะครับก็คือหุ้นของบมจ. AP Thailand ซึ่งใช้ตัวย่อเป็น AP นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ AP ได้เปิดตัวโครงการคอนโดมิเนียมแห่งแรกของปี 2565 อย่างเป็นทางการในชื่อโครงการ Aspire ปิ่นเกล้าอรุณอมรินทร์เมื่อวันที่ 19-20 มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากเปิดตัวได้ 2 วันของมูลค่าโครงการที่ 1,200 ล้านบาท ทาง AP ก็ได้ขายไปแล้วทั้งหมด 155 ยูนิตจากทั้งหมด 396 ยูนิต หรือเทียบเท่ากับอัตราการขายที่ 39% ซึ่งทางบลจ.กสิกรไทยก็ได้มองนะครับว่าเป็นอัตราการขายที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว จากยอดขายในวันเปิดตัวที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งประกอบกับมีโครงการทาวน์เฮาส์ใหม่อีก 7 โครงการที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 มีนาคมนี้ ทางบลจ.กสิกรไทยก็คาดว่ายอดขายของ AP ในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้จะอยู่ที่ 1.3 ถึง 1.4 หมื่นล้านบาท ซึ่งคาดว่า AP จะสามารถทำยอดขายสูงสุดใหม่สำหรับที่อยู่อาศัยแนวราบใน ไตรมาสที่ 1 ปี 65 ที่สูงกว่า 1.1 หมื่นล้านบาทนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับทางบลจ.กสิกรไทยแนะนำให้ซื้อไว้เพราะว่ามีราคาเป้าหมายที่ 12 บาทนะครับ ส่วนทางหยวนตะให้ ราคา target price ไว้ที่ 13 บาท แล้วก็ทาง SCBS ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 11 บาท 40 สตางค์ซึ่งราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ 12 บาท 19 สตางค์นะครับหุ้นตัวที่ 2 ในวันนี้ก็คือหุ้นของโอสถสภา หรือใช้ตัวย่อว่า OSP ซึ่งมีแนวโน้มยอดขายในต่างประเทศที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียว ทางบลจ.กสิกรไทยยังคงแนะนำให้ซื้ออยู่นะครับ ด้วยราคาเป้าหมายที่ 40 บาท 50 สตางค์ซึ่ง เป็นหุ้นที่ราคายังไม่แพงนะฮะ แล้วก็มีการเจาะตลาดอย่างต่อเนื่องและอัพไซด์จากการขายสินค้าระดับพรีเมียม ที่ผ่านมาบริษัทโอสถสภาได้รับประสบการณ์ในการลองผิดลองถูกจากการขายเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และก็ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งได้รับโน้ตฮาวและก็ข้อมูลเชิงลึกจากผู้บริโภคมากเพียงพอแล้ว ซึ่งทำให้เชื่อว่า โอสถสภามีความสามารถในการสร้างยอดขายในต่างประเทศให้เติบโตในระดับสูง โดยอ้างอิงจากยอดขายในต่างประเทศที่โตขึ้น 18% ในปี 2564 ซึ่งทางบลจ.กสิกรไทยก็ประมาณการว่าสัดส่วนรายได้ของสินค้าพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นทุก 10% จากระดับปัจจุบันที่ 10% จะทำให้เกิด upside ต่อกำไรสุทธิในปี 65 ที่ 6% ทางผู้บริหารของโอสถสภาคาดการณ์ว่าผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมจะคิดเป็นส่วนแบ่งมากกว่า 50% ของยอดขายเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศภายในปี 2565 หากเป็นไปตามแผนที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งในกำไรในปี 2565 ก็คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นเป็น 3,600 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 10% จากการเติบโตของยอดขายที่ 8% โดยหุ้นโอสถสภาทางหยวนตะได้ให้ target price ไว้ที่ 40 บาทนะครับ ทิสโก้ให้ราคาไว้ที่ 35 บาท 75 สตางค์ SCBS ให้ราคาไว้ที่ 37 บาท ส่วนทางฟินันเซียให้ไว้ที่ 42 บาทครับ ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ 38 บาท 37 สตางค์ครับ หุ้นตัวที่ 3 ในวันนี้นะครับก็คือหุ้นของบริษัท
แสง
Interlink Telecom จำกัดมหาชนหรือใช้ตัวย่อว่า ITEL เป็น
เทคโนโลยีที่ว่า ไม่ได้มีเพียงแค่ แต่กำลังเกิดขึ้นจริงแล้ว
หุ้นที่มีราคายืนเหนือ 6 บาทได้เป็นสัญญาณบวกทางเทคนิค ขณะที่แนวโน้มการเติบโตก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ
Interlink Telecom
คาดว่ากำไรในปี 2565 และก็
ตระหนักถึงความสำคัญและเข้าใจถึงความต้องการของการสื่อสาร
2566 จะโตขึ้นราว
โครงข่ายของเราจึงถูกออกแบบให้รองรับการสื่อสารทุกรูปแบบทั้งในปัจจุบันและอนาคต
33% ทางฟินันเซียก็มีราคาเป้าหมายที่ 7.10 บาทนะครับซึ่งแนะนำว่าให้ซื้อไว้
เพราะไม่มีอะไรสามารถเดินทางได้ไวกว่าแสง เราจึงเลือกใช้ไฟเบอร์ออปติก
บริษัท Interlink Telecom จำกัดมหาชนในปี
ที่รองรับ การส่งข้อมูลความเร็วแสงในโครงข่าย ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 400 กิกะบิตต่อวินาที
2563 มีกำไรอยู่ที่ 183 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
พร้อมอุปกรณ์ต่อเชื่อมที่ได้มาตรฐานระดับโลก
ส่วนในปี 2564 ก็มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่
ทำให้ทุกการสื่อสารของคุณ รวดเร็วดังใจต้องการ
250ล้านบาทโดยประมาณ บริษัท Interlink Telecom จำกัดมหาชนเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจให้บริการเช่าโครงข่ายใยแก้วนำแสง
Interlink Telecom คำนึงถึงความปลอดภัยในทุกองค์ประกอบ
และก็ให้บริการออกแบบก่อสร้างและรับเหมางานโครงการสายใยแก้วนำแสงและโครงการสื่อสารสัญญาณ
เราเลือกติดตั้งไฟเบอร์ออปติกบนเสาโทรเลขของการรถไฟทั่วประเทศเป็นเส้นทางหลัก พร้อมเส้นทางสำรองริมถนนเพื่อความปลอดภัยจากการเข้าถึงของบุคคลภายนอก
โทรคมนาคม และก็ให้บริการเช่าพื้นที่ Data Center
ความปลอดภัยของสายใย
หุ้นตัวที่ 4 ในวันนี้นะครับ เป็นหุ้นของบริษัท JRW Utility จำกัดมหาชน ใช้ตัวย่อว่า JR ซึ่งทางฟินันเซียประเมินกำไรในไตรมาสที่ 1 ปีนี้ ฟื้นตัวหลังจากผ่านจุดต่ำสุดที่ไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วนะครับ และคาดว่าเร่งตัวอย่างมีนัยสำคัญในไตรมาสที่ 2 ของปี 65 ในระยะสั้นคาดการเห็นพัฒนาการเชิงบวก ประเด็นความร่วมมือในโครงการสถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้า e-bus ในเร็วๆนี้ ยังคงราคาเป้าหมายไว้ที่ 10 บาทนะครับ ทางฟินันซีก็ยังแนะนำให้ซื้ออยู่นะครับ บริษัท JRW Utility จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการออกแบบจัดหาก่อสร้างและติดตั้งงานระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสารโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศแบบครบวงจร และก็จำหน่ายอุปกรณ์รวมถึงการบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าและก็ระบบสื่อสารโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ในปี 2562 ทางบริษัท JRW Utility จำกัดมหาชนมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 60 ล้านบาทโดยประมาณ แล้วก็ในปี 2563 ก็อยู่ที่ 88 ล้านบาท ส่วนในปี 2564 ก็กระโดดขึ้นไปเลยทีเดียวอยู่ที่ 217 ล้านบาทครับ หุ้น JR มีราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยที่ 9 บาท 21 สตางค์นะครับ ซึ่งทางฟินันเซียให้ไว้ที่ 10 บาท ส่วนทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดให้ไว้ที่ 8 บาท 41 สตางค์ หุ้นตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือหุ้นของ TH ของบริษัทตงหัวโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทที่หันมารุกธุรกิจบริหารหนี้เสียตั้งแต่ปลายปี 2021 เพื่อชดเชยธุรกิจหนังสือพิมพ์ภาษาจีนที่ถูก disrupt ในปีเดียวกัน ประมูลหนี้ไม่มีหลักประกันกว่า 3,000 ล้านบาท และเริ่มมีรายได้ในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นไตรมาสแรกที่หนุนกำไร และก็เริ่มโตแรง ทีนี้เรามาดูในปี 2563 นะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 26 ล้านบาท ส่วนในปี 2564 กำไรสุทธิอยู่ที่ 96.11 ล้านบาท ส่วนหุ้นตัวนี้ทางฟินันเซียแนะนำไว้ให้ซื้อนะครับ มีราคาเป้าหมายอยู่ที่ 5 บาท 10 สตางค์ ส่วนทางหยวนตะให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 4 บาท 90 สตางค์ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5 บาท 4 สตางค์ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากฟินันเซียและก็บลจ.กสิกรไทย ก็ขอฝากให้ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ